โอเคครับสวัสดีครับนี่ครับอยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาปั่น ร่องผัก นี่ครับปั่นกองแม่เสร็จแล้วนะเมื่อกี้ โพสแล้วนะไปดูที่โพสได้ นี่ครับเดี๋ยวเดินมาดูก่อนครับ ต้อยปืนหลักป่าที่ปั่นมา เดี๋ยวสักเดินเลยก่อน ปั่นมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ก็ไป ไถให้ก่อนครับ ไปไถให้ก่อนหนึ่งเจ้านะครับก็รอปั่นครับ แล้วก็มาที่ ของแม่ครับ ไถเสร็จก็เปลี่ยนผ่านนะครับ ก็มาไถให้ของแม่นะมาปั่น โพสเลยครับ ของแม่ เสมอนะปั่น แล้วพ่อมาปั่นไว้แล้วก็ ผมมาปั่นรอบสองครับปั่นสองรอบ เนี่ย นี่ ข้างบนนี้ อ่าปั่นได้แล้วนะครับ ข้างล่างไม่แน่ใจ นี่รอยปั่นกับกันฟ้าไว้นะ เมื่อครั้งที่แล้วแล้วก็น้ำท่วม ก็มาปั่น แล้วก็น้ำท่วมแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวปั่นหมดเลยนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเว้นไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวไปเอารถ ปั่นหมด เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จอีกที โอเค เนี่ยของแม่ครับของแม่ ฮะ เนี่ย ใต้ติดก้อบือเหล่า เก็บถ่ายรูป นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่สวยไหมตรงนี้เปียกครับ เปียก นี่ที่เว้นไว้เปียก เสมอเลยมือปริ้งเลย ดู ปั่นรอบเดียวนะครับรอบเดียวรอบเดียว นี่ครับ สวยงามครับ นี่ ดูปลายใต้ความสวยงามบ้างครับ ว่าเป็นยังไงครับปลายใต้ความสวยงาม ดูปลายใต้ความสวยงาม ยังไงวะไม่โฟกัสนี่ ปลายใต้ความสวยงามครับดู <laughs> ปลายใต้ความสวยงามครับผมล้างกันเหนื่อย ดู ดูดิน นี่ปลายใต้ความสวยงามนะครับทุกคน เอ่อไม่มีช่องไหนถ่ายให้ชมนะครับ ดูครับโอ้ ดูครับ ดินเต็มเลย ล้างกัน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้เว้นนะครับเปียกครับดู เดี๋ยวพารถไปจอดครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดินทางกลับบ้าน พาไปจอด โอเค แน่ตูนเนี่ย แน่พ่ออะไรตูนเนี่ย สวยไหมครับ สวยไหมครับ น้อยดังอยู่หน่อย บอเดอร์